แล้วผมก็ฟังพี่ๆหลายคนนะครับผมก็เชื่อว่าหลายคนก็คงมีปัญหาชีวิตในหลายๆอย่างหลายคนก็คงผ่านเรื่องราวหลายๆอย่าง เชื่อว่าบางครั้งนะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ไหวเราอยากจะยอมแพ้เราอยากจะเริ่มต้นใหม่ เราก็บอกตัวเองได้ฮะ ว่าเราสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่และเกิดใหม่ได้เช่นกัน และสำคัญที่สุดเลยนะฮะผมก็เชื่อว่าบางคนอาจจะเพิ่งเข้าสู่ธุรกิจนี้บางคนอยู่ธุรกิจนี้มาพอสมควรบางคนอยู่ในธุรกิจนี้แต่ยังไม่เคยสำเร็จ บางคนอยากจะมาเริ่มต้นและสำเร็จที่นี่ ผมก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่อินดีมของเราเราหวังว่าที่เนี่ยจะเป็นที่เริ่มต้นใหม่สำหรับใครหลายๆคน มันก็มีคำถามครับงั้นชีวิตที่ผ่านมาของเราเนี่ย ทำไมบางครั้งมันเจอปัญหาแล้วมันไม่สำเร็จ ก็ขอให้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ย ที่มาเริ่มต้นชีวิตใหม่พร้อมๆกับอินดีมของเราเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นชีวิตใหม่ได้แต่สำคัญที่สุดเลยฮะ สำคัญที่สุดคือไอ้สิ่งที่เราเก็บมาเนี่ย สิ่งที่เราสั่งสมประสบการณ์เดิมเนี่ยบางครั้งมันทิ้งไปได้หรือเปล่า เราอันเลือเดินทิ้งไปได้ไหม เพื่อว่าเราจะสามารถมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับธุรกิจที่มีชื่อว่าอินดีมครับ ผมเองฮะก็ ในช่วงนี้ก็เจอหลายๆคนเหมือนกันก็ทำธุรกิจหลายๆอย่างก็มาถามว่าณช่วงเวลาเนี้ยเราทำธุรกิจอะไรดีทั้งที่ข่าวสารระหว่างประเทศมันก็ไม่ค่อยดีธุรกิจในประเทศตอนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยดีนักไม่ดีเลยดีกว่า ฮะมันก็เลยมาเป็นคำถามว่าผมว่าความน่าสนใจและผมรู้สึกว่าเสน่ห์ของธุรกิจอย่างอินดีมเนี่ยผมว่ามันมีความสำคัญตรงที่ว่าไอ้คำว่า ROI นี่แหละครับเหมือนที่หลายคนบอกว่าอยากที่จะสัมผัสเงินล้านอยากจะได้เงินล้านแล้วผมก็เชื่อว่าทุกๆคนสามารถได้เงินล้านจากที่ได้แน่นอนนะครับ ถ้าเราตั้งใจแล้วมุ่งมั่นพอนะครับนั่นหมายความว่าทุกคนทำธุรกิจได้แต่ไม่ทุกคนทุกประสบความสำเร็จแต่ถ้ามีใครคนหนึ่งประสบความสำเร็จเราก็มีโอกาสที่สำเร็จได้เช่นกันนะครับจะจับเงินล้านเนี่ยปกติทำธุรกิจเนี่ยก็ต้องใช้เงินประมาณสัก มียอดขายประมาณ10 ล้าน มียอดขาย10 ล้านคือเดือนละประมาณล้านหนึ่ง แล้วก็เหลือบรรทัดสุดท้ายก็คือว่ามีต้นทุนมีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเหลือประมาณ 10% ก็คือ1 ล้านบาทต่อเดือน1 ล้านบาทต่อปีนะครับถ้าได้10 ล้านคำถามคือเราจะไปสู่ธุรกิจนั้นน่ะเราต้องลงทุนอะไรใช้อะไรบ้างตัวเองฮะก็ ลงทุนเยอะมากเหมือนกัน เมื่อปีที่แล้วก็ลงทุนอย่างที่คนรู้ว่าผมก็มีร้านอาหารบ้างร้านอาหารนะครับร้านข้าวต้ม ผมเปิดร้านข้าวต้มอย่างก็สาขาหนึ่งลงทุนประมาณ2.5 ล้าน 2.5 ล้านมีลูกน้องประมาณสัก20 คน เพื่อให้ได้ยอดขายประมาณเดือนละประมาณ 500,000 ถึง 800,000 อันนี้ดีใจเลยนะฮะเหลือประมาณ 80,000 นะครับอินดีมลงทุนเท่าไหร่นะครับ 30,000นะฮะใช้ทีมงานกี่คนฮะ ฮะดีกว่านะ ผมว่านะเพิ่งเปิดหลายๆอย่างเลยครับ